สวัสดีครับ เจอกับเกมบีด เกมบีดครับ เกมบีดครับ <laughs> เกม Free Fire เออ ก็อัดเกมเกมครับ กลางเกมนะ เฟี้ยวพอ เฟี้ยวพอ เกมไหนทรงดีๆนี่อัดไปก่อนเลย <laughs> เฮ้ย airdrop ลงพื้นที่เรานะ ได้เปรียบนะ ได้เปรียบนะ ปูย่า ตกใจหมดเลยว่าคน กดไม่ มันไม่ตายอ่ะ ผมกากมากนะ ผมอยู่ rank Gold นะ rank Gold จริงๆนะ ฝีมือบอลนะ rank Gold ฝีมือบอลนะ บอกเลยนะ <laughs> เน้นเล่นเยอะไม่เน้นเก่งนะ หลังเข้าวะเนี่ย ทุกคน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตุยนะ ไม่เอานะ เฮ้ย โอ้โหสวย สวย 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 สวยสุดๆ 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 ก่อน ผมทำได้แล้วครับ ผมทำได้แล้ว ผมทำได้แล้วทุกคน การ เอานะ เกมไหนลงดีอัดลงก่อนเดียวเลย <laughs> อันนี้จะไม่ได้ยินเสียงแบบเสียงลมเสียงตึ๊ก เอ้ย ได้ยินอยู่ จะไม่ได้ยินเสียงดังปึ๊กปากนะ ว่าใส่หูฟังอยู่ จะได้ยินเสียงผมอย่างเดียว แล้วเสียงเกมเบามาก ซึ่งก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงดี ทุกคนระวังนะ เอาเก็บ airdrop แล้วได้บาท ได้ ได้เงิน ได้บาท โอ้ พูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เจอคน เจอมนุษย์ เจอมนุษย์ครับ ทุกคนดูนี่นะ เจอความเก่งผม เอ้ย เจ็บอยู่ ใช้ได้ อะไรวะเนี่ย กดไม่ติด กดไม่ติด สวยสุดๆ อัดตัวไป กลัวอะไรวะ อัดตัวก็ตายเหมือนกัน อุ้ย ตกใจคน เฮ้ยเป็นไงการอ่านเกมผมอะ แบบว่ากะไว้แล้วอะเฮ้ย เป็นไงติดกระทะผมกระทะทองเหลือง คนเหลืองล้วนหน่อยเหลืองล้วนหน่อย เฮ้ยกอซ่าวะน่าสนใจว่ะกอซ่า มันขยับยากมาก พื้นที่ หน้าจอโทรศัพท์มันเล็ก มา เดี๋ยวผมโชว์ความเซียน คือเกมแรกชนะด้วยปืนพกก็ดีใจแล้ว เฮ้ยผมเล่นโกนะผมจริงๆเนาะเล่นโกเนาะฝีมือบอลนะบอกเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย ยืนหล่อเลย หลังเข้าเปล่าหลังเข้าเปล่าไม่มีโอเคดีถือว่าดี สวยมากเพื่อน เฮ้ย ขอโทษอ้าวกูทำอะไรเนี่ย สู้นะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ อยู่ไหนอะ ทุกคนดูนี่นะผมจะหมกนะ หรือว่าหมกนะ หมก ปลาหัวฟ้านะปุ้มไม่เป็นไร ปุ้มไม่ตายโอเคดีอยู่ <laughs> ทำไมหมกเราหมกแบบหมดหมกไม่เซียนอ่ะ เออตายไปซะ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้ากับ Free Fire อีกครั้ง <laughs> บ๊ายบาย